Oh, oh. I sipping on that walk. I sipping on that walk and it's heavy now. I running on my guap and it's steady now. I didn't want that top and it's been a while. Ay, trying all these pills, how I'm living now. Ay, sipping on that walk and it's heavy now. Ay, running on my guap and it's steady now. I didn't want that top and it's been a while. Ay, trying all these pills, how I'm living now. Ay, sipping on that walk and it's heavy now. Ay, running on my guap and it's steady now. Ay, I didn't want that top and it's been a while. Ay, trying all these pills, how I'm living now. Yeah, I didn't want that cake. She didn't want my money when I pull.
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยกีน้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็มาอัปเดตการตั้งค่าต่างประเทศอีกแล้วเช่นเคยนะฮะสำหรับการตั้งค่านะครับผมรุ่นนะครับผมเป็นทางด้านของ iOS และก็ Android นะครับผมใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยสำหรับมือถือนะครับแต่ PC หรือคอมไม่แนะนำนะฮะสำหรับการตั้งค่านะครับผมไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันเลยเดี๋ยว DPI จะแจ้งไว้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันเลยแต่ไปที่การตอบสนองครับผมปรับมองรอบๆเป็น 96 ครับผม กล้อง Red Dot 85 ครับผม scope 2 83 scope 4 94 scope AWM นะครับผมปรับเป็น 70 ครับผมนะ แล้วก็มุมมองอิสระปรับเป็น 75 ครับผม ปรับประมาณนี้ลองไป test ลองไปยิงดูนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสาย 44 ขอเลื่อน DPI นิดนึงนะ สาย 44 ห้องแบบไฮไลท์ 44 อ่ะ ก็แนะนำปรับ DPI นะผมเป็น 600ถึง650 นะครับผมนะ แล้วก็ใครที่เป็นสายแบบเก็บ rank ห้องใหญ่ 48 49 อะไรประมาณเนี้ยก็ แนะนำปรับ DPI เป็น 400ถึง450 ปรับประมาณนี้ลองไป test ลองไปยิงดูนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยสำหรับการตั้งค่านะครับผมนะอ่ะก่อนที่จะไปฝากเกมเกมหนึ่งกันด้วยนะครับ เป็นเกมเกมนี้เลยนะครับผม
เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะ ก็ฝากกันด้วยลิงก์เกมอยู่ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมนะ
เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะ นี่ครับผมนะนี่ก็สุ่มไปเลยหมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนก็การเล่นก็ไม่ยากเลยครับกดแค่กดเข้าไปที่เกมที่เราต้องการเล่น แล้วก็มีเครดิตนะ กดเข้าไป ที่เกมต้องการที่เราเล่นอ่ะแล้วก็กดปั่นกดอะไรเลย ถ้าเป็นตู้สล็อตก็กดปั่นนะครับ ถ้าเป็นแบบ ตู้แบบนี้เราก็กดมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนกดแค่ปุ่มเดียวให้มันหมุนไปหมุนไป <laughs> กดหมุนให้มันหมุนไปอ่ะมันมีกลุ่มอะไรให้กดก็กดไปเลยมันมีแค่ปุ่มเดียวเลยให้กดนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยครับ ยังไงแตกแตก แตกครับผมนี่แตกโอ้โห big win อีกแล้ว big win อีกแล้วฮะ ปั่นไปเลยปั่นไปเลยเราสามารถถอนได้ด้วยนะครับ ถ้าเราแบบได้ตังค์แล้วจาก เกมอ่ะเราก็สามารถถอนออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คูณ28ใช่เหรอ เป้งโอ้ย อุ้ยคูณ28โอ้ย8 200วิน เท่าไหร่วะ300ฮะ คูณ28โอ้ยเอาเฮ้ย ที่2,000ฮะ วินฮะ โอ้โห วินอีกแล้ว บิ๊กวินนี่ครับ2,600นะฮะ เดี๋ยวครับผม มีเยอะเลยเนี่ย ก็คลิกเข้าไปที่สูตรสีแดงอ่ะ เห็นไหมคลิกเมื่อกี้น่ะ คลิกเข้าไปตรงที่สีแดงอ่ะ มันก็จะเริ่มเกมแล้วก็มาหมุนตรงเนี้ย เห็นไหม เป็นรูปหมุนอ่ะ เป็นรูปหมุนหมุนหมุนอ่ะ เป็นรูปเหมือนวงกลมหมุนหมุนอ่ะ อยู่ กลางแบบตรงกลางด้านล่างอ่ะ เห็นไหมครับ ก็กดไปเลย กดหมุน กดหมุนไปเลยนะครับ หมุนไปตามที่ใจต้องการ หมุนครั้งหนึ่งก็จะเสียเครดิตตามจำนวนที่เราหมุนนะครับ ครั้งต่อครั้ง ครั้งต่อครั้ง โอเค ประมาณนี้นะครับ มันก็ออกแนวประมาณแบบตู้สล็อตแหละครับ ก็ส่งไปเลยครับ เนี่ย นี่ครับ ก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆเลย ป้อมแตก โอเค สวย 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 สวยครับ เป้ง โอ้โห หมด ดึง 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 อ๋อ ไม่ เอาใหม่ ลดเครดิต เดี๋ยวลดเครดิต เนี่ย โอเค เนี่ยครับผม เนี่ยจะเป็นเนี่ย แล้วเรากดตรงเนี้ยครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนเกมก็ได้นะผมนะ สลับเกมมาเล่นก็ได้ครับผม ถ้าเราเล่นแบบมันไม่ค่อยแตกอ่ะ มันเกมนี้ไม่ค่อยแตก เราก็สลับไปสลับมาก็ได้นะครับผมนะ เผื่อมันแบบแตกเยอะไง นี่ครับ เอาผมนี่ก็ปั่นไปเลยครับ สำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม นี่ครับผมปั่นไปปึ้ม แตก โอ้ไม่แตก แตกอันเดียว <laughs> อันเดียวเองเหรอ เอาไม่แตก เอานี่ไงแตกนะ นี่ไง เอา แตก คูณแค่14 อ๋อ คูณ14 เฮ้ย 18 อยู่เว้ย เฮ้ย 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 ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน คูณ18 นี่ไง นี่ไง โอ้ย 2,000 กว่า นี่ไง บิ๊กวิน 2,160 เจ้า หมุนต่อครับ หมุนต่อ เป้ง เป้ง นี่ไง คูณ22 นัดนี้ 22 เลย อู้ 3,900 แล้วเนี่ยผมแล้วกดปุ๊บ ถ้าเราเล่นเกมไหนเราก็แบบเลือกเล่นได้เลยนะ กดออกแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นได้เลยครับผมนะ เล่นยาวๆได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ปั่นไปเลยปั่นไปเลย ปั่นไปเลยคูณ8ล้อเป้งเป็น10แล้วครับ คูณอีกไหม เอ้ยคูณ10แค่นี้เอา12 12อยู่เอาหอมปากหอมคอ เท่าไหร่นะหอมปากหอม300ฮะ มีอีกไหมครั้งนี้ปุ่มโอ้ยคูณเป็น12คูณอีกโอ้ย72หมดครับโอ้โหอยู่ประมาณนี้360ไปอีก นี่อ่ะบินตานี้บิน โอ้โหไม่บินตานี้ต้องบิน ไม่บินตานี้ต้องบิน นี่ไงมันต้องวินแล้ว2-2ต้องวินแล้วเป็นคูณ16ครับ บิ๊กวิน1,280ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกมเนี่ยครับผมนะถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมนะลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะอุ้ยแตกอีกแล้วฮะนี่ครับ แตกอีกแล้ว แล้วก็หมุนไปอีกครับหมุนซุ่มไปโอ้3,700เนี่ยอยากเล่นเกมไหนแล้วก็กดไปเลยครับอยากเล่นเกมไหนแล้วก็ออกไปเล่นเกมนั้นนะครับผมมีเกมมากมายให้เลือกเล่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์อยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ ประมาณนี้โอ้โหแตกเยอะจังโอ้โห เท่าไหร่วะคูณ4เองเหรอ นี่ไงโอ้โห
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แตกเป็นแถวอ่ะ
โอ้โห
เอ้ย 6,000เฮ้ยหมื่นไหมตอนนี้ต้องหมื่น
ไม่ได้
อีก 2,200บวกอีก
เฮ้ย เหี้ย
อุ้ย
เว้ยซื้อทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โคตรสุดคุณดู
เออ
อุ้ยเท่าไหร่วะอุ้ยเฮ้ย12,000เลยเหรอ เฮ้ย
พอ
เยอะขนาดนี้เหรอ ซุปเปอร์ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมครับลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับก็อย่าลืมกันด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เล่นแล้วได้เงินจริงครับผมแต่ต้องเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำลิงก์อยู่ล่างคลิปนะผมสามารถถอนตังออกมาได้นะครับผมนะก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมมาฝากกันด้วยนะครับผม
450 ลดให้